A jolt and then you'll die.
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel กันแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการสรุปนะครับผมสรุปวิธีการ re-ID ของเกม Seven Knight 2 นะครับผม ว่าเราจะทำการ re-ID กันยังไงมีวิธีไหนบ้างในการ re-ID นะครับผมจะมาสรุปกันในคลิปนี้เลยเพราะว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับผมว่าโคเซตเนี่ยราคาพุ่งทะยานไปสู่ตัวละ 5,000 บาทแล้วนะครับผมใคร re-ID ได้โคเซตเนี่ยผมบอกเลยว่ารวยนะครับผม <laughs> โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยนะครับผม ก่อนที่จะมาเริ่มคลิปกันเนี่ยผมขอแนะนำร้านเติมเกม ROX เรทพิเศษร้าน OverTopup นะครับผมถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะครับมีแพ็คให้เลือกมากมายยกตัวอย่างเช่นแพ็กเกจ 3,000 บาทนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมกับร้าน OverTopup เนี่ยจะเหลือเพียงแค่ 2,600 บาทเท่านั้นนะครับผมยิ่งเติมเยอะเรทก็จะถูกลงด้วยนะครับผมสนใจสามารถ add Line หรือคลิกที่ลิงก์ด้านใต้คลิปไปได้เลยฝากร้านไว้ด้วยนะครับร้าน OverTopup ขอบคุณครับผมต้องบอกก่อนนะครับวิธีที่ผมแชร์เนี่ยจะเป็นการทำด้วยโปรแกรม Android นะครับผมหรือว่าโปรแกรมจำลองช่วยเล่นที่เล่นในคอมพิวเตอร์เท่านั้นนะครับผมส่วน iOS ทำวิธีผมไม่ได้นะครับผมโอเคทำแล้วแรกก็ไปเริ่มกันเลยเนาะอันดับแรกก็ทำการเข้าเกมตามปกติได้เลยเนาะตรงนี้สุ่มชื่อไปได้เลยเนาะสุ่มชื่อไปเลยนะครับผม พอสุ่มเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าสู่หน้าต่างแรกเลยเนาะเราสามารถเล่นตัวเกมผ่านเนื้อเรื่องไปได้เลยนะครับตรงนี้เนาะ เล่นไปจนมันผ่านเนื้อเรื่องช่วงแรกไปก่อนนะครับผมแล้วมันจะเปิดระบบสุ่มตัวละครเนาะ ทางตัวเกมก็จะแจกเพชรมาจำนวน150เพชรเนาะจาก login รายวันนะครับผม150 ruby เนาะโอเค นี่เราก็เล่นเกมปกติไปได้เลยเนาะตรงนี้คือไม่มีการ skip เนาะ skip ไม่ได้อยู่แล้วเนาะ <laughs> โอเคนี่เราก็เล่นปกติไปได้เลยนะครับผมskip ไปได้เลยนะครับผมตรงนี้เนาะยาวๆไปเดี๋ยวจะได้เริ่มแล้วนะครับผมโอเคตรงนี้ก็ skip ไปได้เลยเนี่ยทางตัวเกมก็จะสอนให้เราไปเปิดกาชาครั้งแรกนะครับผมซึ่งกาชาครั้งแรกเนี่ยมันจะ fix ตัวอยู่แล้วนะครับผมเป็นตัวไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทุกครั้งเนี่ยมันจะ fix ตัวนะครับตรงนี้นี่น้องเฉิงเฉินนะครับผมตรงนี้ <laughs> แน่นอนนะครับยังไงก็ต้องได้ตัวนี้นะครับมันทำตามระบบที่บอกเลย มาถึงหน้าต่างนี้แล้วนะครับผมทีนี้ มันจะมี2 way ให้เลือกนะตอนนี้เราจะได้ ruby มาทั้งหมด150นะครับเล่นถึงนี่เนาะแล้วก็ได้ทองนี้ทองนี้ไม่เกี่ยวอยู่แล้วเนาะ ที่เราใช้ในการสุ่มจะเป็น ruby สีชมพูสีแดงอย่างเดียวนะครับผม ตรงนี้ ให้เลือก 2 ทางนะครับระหว่างที่เพื่อนๆจะไปสุ่มตัวละครเลยก็ได้นะครับถ้าสุ่มตัวละครเลยเนี่ย มาที่เมนูตรงด้านบนตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาที่ร้านค้าใบเรียกเนาะเรียกอัศวินตรงนี้เลยมันจะมี2ตู้นะครับผม2ตู้ตรงนี้เลยเนาะตู้ซ้ายเนี่ยจะเป็นเพิ่ม rate ของโคเซตตรงนี้นะครับผมที่บอกว่าตัวละ 4-5 พันคือตัวนี้นะครับณวันนี้นะครับผมราคา 4-5 พันเลยเนาะ ตัวด้านขวาเนี่ยจะเป็น rate ของลูดี้กับสไปซ์เลือกได้นะครับผมว่าจะเอาตัวไหนเนาะ ส่วนผมที่แนะนำเนี่ยผมจะเอาแนะนำเป็นตู้โคเซตดีกว่าเนาะเพราะได้ตัวโคเซตมาเหมือนถูกหวยอะครับ สามารถคือใช้ได้ยาวๆเลยนะครับโคเซตนี่เป็น อัศวินที่เขาเรียกว่าเป็น damage DPS ที่ดีที่สุดในเกมแล้วตอนนี้นะครับผม คนก็เลยต้องการเยอะนะเพื่อนๆเนาะตัวนี้เนาะ เนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ 120 ruby ในการสุ่มเลยนะครับผมหรือไม่ก็มีอีก way นึงก็คือสามารถเล่นเนื้อเรื่องต่อไปได้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่ค่อยต่างกันมากนะครับผมถ้าเพื่อนๆสุ่มเลยเนี่ยเพื่อนๆก็ไปรับจากกล่องจดหมายมาเนาะรับ ruby มาเลยแล้วก็ทำการกดสุ่มได้เลยนะครับผม นี่ทำการกดสุ่มได้เลยเนาะแต่มีอีก way นึงคือถ้าเกิดรับมาแล้วไม่จำเป็นต้องมาสุ่มตอนนี้นะ เล่นต่อไปสักระยะหนึ่งนะครับผมอีกประมาณ 40-45 นาทีเนาะประมาณ เพื่อนๆจะได้รับ ruby มาจากกิจกรรมตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆมาตรงด้านมุมซ้ายบนเลยนะครับผมแล้วก็มาคำว่ากิจกรรมตรงนี้เนาะ ตรงว่าคำว่า mission guide หมวดฝึกตรงนี้นะครับผมเราจะสามารถทำหมวดฝึกตรงนี้ได้หมดเลยเนาะตัวเกมจะสอนหมดเลยถ้าเกิดว่าใครไม่สุ่มตั้งแต่ roll แรกเนี่ยยังไม่ต้องรีก่อนนะครับ เก็บสะสม ruby จาก mission ตรงนี้นะครับให้ครบ 1,100 ruby ประมาณอยู่ตรงนี้เนาะถึง dungeon พัฒนาตรงนี้ตัวละครเพื่อนๆเนี่ยจะเก็บได้ประมาณ 1,100 ruby แล้ว เล่นถึงตรงนี้นะครับประมาณเลเวล6เนาะเพื่อทำการสุ่ม10 ครั้งประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าหลังจากสุ่มแล้วมันเกลือล่ะทำยังไงผมยกตัวอย่างนะครับผมสมมุติผมสุ่มอันนี้ผมแบบไม่ได้เล่นจนถึงแบบ สุ่ม10 roll เนาะอันนี้ขอแบบ roll เดียวก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> roll เดียวก่อนแล้วกันผมสุ่มตู้เป็นไอ้ตรงนี้นะโคเซตนะครับผมสองจัดไป ตรงนี้ถ้าเป็นสีแดงก็คือตัวแดงเนาะสีฟ้าคือกากนะครับขา <laughs> ฟ้าคือเกลือไปต่ออีกสัก roll หนึ่งนะครับ โอเคเกลือเหมือนเดิมนะครับผมเห็นไหม rate มัน ก็จะเกลือหน่อยนะครับผมสมมุติเพื่อนๆสุ่มทั้งหมด ครบแล้วนะครับผมคนที่สุ่ม10ตัวก็เล่นต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึงที่ผมบอกเนาะหลังจากนี้เพื่อนๆสามารถออกตัวเกมได้เลยเนาะออกตัวเกมก็ปิดตัวเกมไปเลยนะครับผม ถ้าไม่ต้องการ ID ที่เพื่อนๆสุ่มมาเนี่ยหรือว่าเกลือนะครับผมการ re ID ก็คือเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้ก่อนนะครับผมเข้ามาตรงตัวจัดการไฟล์ของผมเนี่ย Nox Player จะเป็นตัวนี้นะครับเป็นตัวจัดการไฟล์ตัวนี้แล้วก็เข้ามาตรงที่ Storage นะครับผม มาตรงคำว่า Android ตรงนี้เลยเนาะ มาคำว่า Data นะครับ แล้วก็มาหาคำว่า Netmarble SK2 GB เนาะ Netmarble 7 Knight 2 Global ตรงนี้เลยนะครับ เปลี่ยนชื่อคลิกที่3 dot ด้านล่างนะครับผมด้านหลังนะครับผมแล้วก็กดคำว่า rename เปลี่ยนชื่อคือใส่เลข1ไปเลยก็ได้นะครับผมไม่ต้องเปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะเดี๋ยวงงใส่เป็นเลข1ก่อนนะครับผมเพื่อให้ตอนนี้ตัวเกมไม่เจอแล้วนะว่ามีโฟลเดอร์นี้อยู่เพราะว่ามันเป็นคนละชื่อกันแล้วไง จากนั้นเสร็จแล้วนะผมไปหน้า home ได้เลยเนาะหลังจากนั้นเข้ามาที่ตั้งค่านะครับผมเข้ามาที่ตั้งค่าเนาะ แล้วก็มาหาคำว่าแอปพลิเคชันนะครับผมตรงนี้เลยเนาะแอปพลิเคชัน เลื่อนมาหาคำว่า Seven Knight 2 นะครับ กดคำว่าที่เก็บข้อมูลตรงนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยกดคำว่าล้างข้อมูลตรงนี้ได้เลยนะครับผมลบข้อมูลในแอปพลิเคชันหรือไม่ลบไปแล้วเนาะลบไปเลยนะครับผมตรงนี้ พวกข้อมูลต่างๆที่เราเล่นเมื่อกี้ก็จะทำการหายไปนะครับผมแต่ว่าตัวเกมยังไม่หายเนาะเพราะเราเปลี่ยนชื่อแล้วขั้นตอนต่อไป สลับหน้าต่างมาตรงที่หน้าต่างเดิมนะครับผม ตรงนี้ที่เราเปลี่ยนชื่อใส่เลข1ไปนะครับผมแก้ชื่อกลับมานะครับผมแก้ชื่อกลับมาเลยเนาะ ลบเลข1ออกไปกดบันทึกนะครับ ทีนี้เราสามารถเข้าเกมได้เลยเนาะเพื่อนๆลองเข้าเกมดูนะครับว่ามันจะหายไปหรือเปล่านะ ID ที่เราเล่นเมื่อกี้นะ อันนี้คือการ DID แบบโคตรง่ายเลยนะครับไม่ต้องโหลดแพทไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นนะครับผมแค่ไปแก้ข้อมูลอะไรนิดหน่อยนะแค่นี้มันก็สามารถรีตัวละครได้แล้วนะครับผมมาลองดูนะว่ามันจะให้เริ่มเล่นใหม่หรือเปล่า ไม่ต้องโหลดแพทนะครับผมบางคนเนี่ยลบเกมมันก็ยังไม่หายไปเลยด้วยซ้ำนะครับผม ต้องมาลบ cache แบบนี้นะครับผม โอเค โอเคเห็นไหม ถ้าเกิดเริ่มตั้งแต่ต้นเลยนะนี่คือการ re-ID นะครับผมเนี่ยก็สร้างบัญชีใหม่ก็เหมือนเดิมนะครับตั้งชื่อไปเลยนะมั่วๆไปเลยนะครับผมโอเคก็ loop ก็จะประมาณนี้นะผมแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยว่าจะรีครั้งละ1ตัวหรือว่าครั้งละ10ตัวเฉลี่ยนะครับผมที่ผมรีมาประมาณสัก 60-70 ตัวนะครับผมใช้เวลาในการรีครั้งละ1ตัวเนี่ยประมาณ 5-6 นาทีนะครับถ้าเกิดว่าสมมติรีเป็นเซตครั้งละ10ตัวเนี่ยผมจะใช้เวลาประมาณ 45-50 นาทีประมาณเนาะถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็รบกวนคนละ1ไลค์1 Subscribe นะครับผมขอให้ได้ตัวแดงกันทุกคนนะครับผมโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกด sub ไว้ด้วยนะครับผมเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆนะเพื่อนๆจะได้มาติดตามกันนะครับผมมารับชมกันเนาะขอบคุณมากๆครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ